สวัสดีครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วนะครับกับขุนชัย เมืองสองแควเดี๋ยวเราไปพบกับเกษตรกรเลยดีกว่านะครับว่าใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเป็นยังไงนะครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอทราบชื่อด้วยครับ
ชื่ออธิฐานแปลกบัวค่ะ
อ่านะครับอยู่ที่ไหนนะครับเนี่ย
อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เราได้ลองฉีดชมพู่ไปแล้ววันนี้ได้ลองฉีดอะไรอีกนะครับ
มะม่วงค่ะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้
ต้นยังเล็กอยู่นะครับเนี่ยดูนะครับ นะฮะดวงดูนะฮะดูสภาพต้นนะครับยังเล็กอยู่เลยนะครับลองเอามาฉีดดูนะครับแต่ผลออกมามันเป็นยังไงครับ
ปรากฏว่ามันลูกใหญ่เกินคาดนะคะ ใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
ใหญ่มาก
<laughs> อีปีที่แล้วมันออกไหมลูกอ่ะ
มันออกค่ะ แต่ลูกมันลูกมันน้อยค่ะ ประมาณกำปั้น
ลูกกำปั้นชั่งแล้วได้ชั่งไหม
ประมาณ ประมาณสี่ขีด
สี่ขีดนะสี่ขีดก็ว่าเยอะเลยนะแต่เมื่อมาปีนี้นะครับที่ได้ลองฉีดนุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วนะครับผลออกมามะม่วงมันหนักยังไงครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าเนาะเนี่ยลองมาดูเนี่ยเนี่ยหน้านั่งยองเลยมาตรงนี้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 อ่าเนี่ยครับเนี่ยมะม่วง นี่ นะครับเนี่ยมะม่วงมันเป็นยังไงครับ ใช่ไหมมะม่วงนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
เนี่ยนะโอ้โหมันมันมันใหญ่เท่าขวดแฟนต้าหนึ่งจุดสองห้าลิตรเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ มัน มันใหญ่ แล้วน้ำหนักมันเยอะมาเป็นกิโลเลยค่ะ จากสี่ขีดอะไรเงี้ย
มันเพิ่มเป็นกิโลเลยเหรอ
ใช่
หนักแล้วหนึ่งกิโลเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวลองเอาขวดนี้ลงก่อนนะ นู่นนะครับดูนะครับท่านผู้ชมดูขีดดูนะครับ ดูขีดนะฮะกิโลจริงๆนะครับนั่นเอาขวดนี้ออกนะครับเห็นไหมฮะ หนักเป็นกิโลเลยขวดลูกหนึ่งนะฮะโอ้โห นี่แสดงว่ามันมันเพิ่มน้ำหนักให้กับ ไม้ผลได้จริงๆเลยเนี่ยสูตร
ค่ะ
สูตรสองนี่ใช่ไหม
สูตรสองค่ะ
ใช้ยังไงครับฉีด
ก็สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
สิบ สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับท่านผู้ชมประหยัดมากๆตกแล้วนะครับซีซีละหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ นะครับแล้วก็ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะ
เพราะว่ามันมีสารเคมีไหมในนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสารเคมีปลอดภัยนะครับใช้แล้วปลอดภัยนะครับคนกินก็ปลอดภัยนะครับนี่แหละครับคือนุชฟอร์ไลฟ์สูตรสองนะครับแล้วทำให้ขั้วเหนียวด้วยนะครับขั้วเหนียวแล้วก็ ขยายผลขยายผลคือลูกใหญ่ขึ้นไหม
ลูกใหญ่ขึ้น
โห แล้ว คนข้างๆบ้านเขามาบอกว่าไงบ้างครับ
เขาก็ เขาก็ไม่เคยเห็นนะคะ เขาก็มายืนดู แล้วก็บอกว่าทำไมลูกใหญ่จังอะไรเงี้ย
ใหญ่จังเลยเหรอ
เขาไม่เคยเห็น
โอ้โหเนี่ยครับลองดูนะแต่ลูกละลูกมันยังใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหมครับ มาชั่งกิโลดูโอ้โหลูกกะโลเลย
อ๋อ
ไออยู่ที่บนต้นนี่มันยังมีโอกาสโตอีกนะ
จะโตอีกประมาณโลสอง โลสองขีด
โอ้โห โลสองแล้วผิวสวยด้วยนะครับเนี่ยลองดูผิวนะฮะเนี่ยผิวสวยด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยลองดูผิวนะครับผิวสวยนะครับแล้วลูกใหญ่โอ้โห
ประมาณ แล้วปลูกมานานแล้วนะคะเนี่ยต้นนี้ประมาณเกือบสองปีแล้ว
อ๋อมันคือผลผลิตที่เคยออกปุ๊บมันไม่ได้แบบนี้ใช่ไหม
<laughs> มันไม่ได้แบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะมีจะร่วง
ร่วงหมดเลย
อืมร่วง
โอ้โห
แล้วที่เหลือก็อย่างที่บอกประมาณลูกหนึ่งเต็มที่ก็สี่ขีด
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีดอันนี้ก็สองครั้ง
สองครั้งก็ดูนะครับฉีดไปสองครั้งดูนะครับช่อช่อยังออกอยู่เลยนะครับช่อเห็นไหมฮะขนาดลูกออกแล้วช่อยังออกใบอ่อนก็ออกนะครับเห็นไหมช่อลองดูช่อนี้ครับเนี่ยฮะยังมีโอกาสที่จะติดนะครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมเนี่ยยังมีโอกาสที่จะติดลูกได้อีกนะครับแต่ถ้าเอาลูกไว้เยอะๆมันดีไหมสำหรับต้นน้อย
ไม่ดีค่ะไม่ดี
ไม่ดีเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้ต้นมันตายใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อไม่ดีก็ต้องเอาเอาไว้บ้างนะครับเห็นไหมฮะออกทั้งช่อออกทั้งยอดเลยแล้วก็ลูกก็ยังมีอยู่เลยนี่นี่แสดงว่าต้นมะม่วงเนี่ยมันสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์
สมบูรณ์เนาะดูแล้วมันสมบูรณ์มากๆเลยเนี่ยโอ้โหน่าชื่นใจเลยโอ้โหมีมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมอีกสักนิดไหมครับ
ก็อยากให้ที่ท่านที่ดูรายการนี้ค่ะ ลองหันมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ดูค่ะ นุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆค่ะ
มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้โหน่าอย่างนี้ไปบอกต่อกับใครบ้างแล้วครับเนี่ย
โอ้แทบทั้งประเทศแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> บอกต่อกันทั้งประเทศเลยนะครับโอ้โหสุดยอด
ลูกค้าเยอะค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเยอะมาก
ลูกค้าโทรมาเยอะเลยใช่ไหม
เยอะค่ะ
นี่แหละครับอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมครับ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับเบอร์ที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับติดต่อมาที่คุณอธิษฐานได้เลย
ใช่ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
นะครับ อ่านะครับยินดีให้ข้อมูล
<laughs> ใช่
นะครับโอ้เนี่ยครับนุชฟอร์ไลฟ์นะครับมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ